เมื่อวานก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ รายงานมาจากที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วบอกว่าก็ยังมีการรวมตัวของชาวกัมพูชา แต่ก็ไม่มากเหมือนกับทุกวันเนื่องจากว่า เขาไป วันศาสตร์เขมรนะ หรือว่าวันแซนโดนตาเขามีพิธีแซนโดนตาอยู่
ค่ะ
เมื่อสักครู่พี่แปะก็รายงานบอกว่าที่บุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยเขาก็มีใช่ไหม
ครับ
ของฝั่งไทยเราเนี่ยวันแซนโดนตาของเขมรเขาก็มีทำบุญเดือนสิบเนี่ยนะฮะ ก็เลยมากันไม่เยอะเหมือนกับทุกวันนะฮะ โดย ช่วงประมาณเที่ยงนี่นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าตรวจสอบพบชาวกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่เนี่ยประมาณสองร้อยคน มาทำอะไรฮะก็เหมือนเดิมฮะมายั่วยุทหารไทยที่ตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่มาเนี่ยก็มีทั้งผู้หญิงผู้สูงอายุพระภิกษุสามเณรวัยรุ่นเด็กนะฮะ ถูกเกณฑ์มาปั่นป่วนทหารไทยแต่ละคนก็มายืนถือไม้บางคนก็ใส่หมวกกันน็อกใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ด่าทอเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มี
ลงมาเรื่อยๆ
การว่าจ้างรถขายอาหารมาแจกจ่ายให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับลักษณะเขาบอกว่าเนี่ยมันเหมือนม็อบจัดตั้งชัดๆเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่า
แต่ทยอยกลับไปหมดแล้ว
ชาวกัมพูชาเนี่ยมากันไม่ได้มากเนื่องจากตรงกับวันแซนโดนตาหรือวันศาสตร์เขมรตามประเพณีบุญเดือนสิบ
ตรงนี้ไม่เหลือแล้ว
ก็เลยส่วนใหญ่เขาก็ไปทำพิธีกันที่วัดนี่นะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับที่บริเวณทางเข้าพื้นที่รั้วลวดหนามห่างจากจุดปะทะประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้มีประชาชนแวะเวียนที่เป็นชาวไทยเนี่ยแวะเวียนเข้ามานำอาหารน้ำดื่มมาให้กับทหารไทยถ่ายรูปส่งกำลังใจบางคนก็เดินทางมาจากหลายพื้นที่ฮะฉะเชิงเทราก็มี ปราจีนบุรีก็มานะครับ
ខាងនេះគឺផ្លូវ ទៅ ប៉ោយប៉ែត
คือถ้าเป็นชาวบ้านของไทยเนี่ย จะให้อยู่ห่างจากแนวรั้วลวดหนามเนี่ยตั้งหนึ่งกิโลเมตรคือไม่ให้ไปอยู่ตรง
បាទទៅប៉ោយប៉ែត គឺ ប្រជាពលរដ្ឋ ហ្នឹងជិះ គឺតាម តែវា រហូតហ្នឹងឯង បាទឥឡូវនេះ បងប្អូនយើង បានគាត់ ទៅវិញហើយ
ประชิดรั้วลวดหนามหรอกแต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านฝั่งกัมพูชาเนี่ย
ទៅភូមិ ជោគជ័យ វិញហើយបាទ
ปล่อยให้มาอยู่ประชิดตรงรั้วลวดหนามนะฮะ คุณนิรัตน์ จันแจ่มล่าเดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่าตั้งใจมาให้กำลังใจทหารที่อยู่แนวหน้าเพราะดูคลิปในโซเชียลแล้วรู้สึกโมโหรู้สึกโกรธนะฮะ โกรธถึงขั้นที่คิดว่าเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะอยากจะไปสู้ด้วยตัวเองเลยเออแต่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎเนี่ยเขาให้อยู่ได้ถึงตรงนี้เข้าไปในพื้นที่ไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ อีกคนหนึ่งคุณรวิวรรณมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับก็พูดคล้ายๆกันเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เราต้องซึ้งแบบซึ้งใจมากกับทหารเราแบบคล้ายๆแบบเห็นไหมคนไทยอยู่ทั่วสารทิศพร้อมใจกันมาแบบให้กำลังใจทหารน่ะเออแต่ไอ้กลุ่มที่มาว่าว่าว่าคนไทยน่ะอุ้ยแม่เห็นแล้วแม่ปี๊ดมาก อย่าให้เห็นนะอย่าให้ผ่านไปที่บ้านนะอืมแม่จะเหยียบให้ตรงนั้นเลย ตรงธรณีตรงนั้นแหละ
สงสารทหาร
เนาะ ต้องสู้ ต้องตากฝน ต้องตากแดด อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ต้องอยู่หน้าเลยอยู่หลังบังมิดหมดเลยนะ
แล้วแถมโดนทำร้ายอีกแล้วแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะทหารเนี่ยคือทำอะไรกับประชาชนไม่ได้เขารบได้
ใช่ ใช่เราเราอยากทำ แต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ไง ใช่ไหม เราอยากเข้าไปสู้กับเขาด้วย เรา เขาไม่ให้เราเข้า
ความเครียดแค้นอย่าง
<laughs>
เราต้องซึ้งแบบซึ้งใจมากกับทหารเราแบบ
อันนี้ที่บ้านหนองยาแก้วนะครับ ส่วนที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วก็ได้มีชาวกัมพูชาประมาณสองร้อยคนมากดดันทหารไทยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มายั่วยุมาตะโกนด่าทอเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็มีการถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียลนะครับ ก็ ฝั่งไทยเราก็เช่นเดียวกันครับมีชาวบ้านนำอาหารน้ำดื่มมามอบให้ทหาร รวมไปถึงนะครับมีพระสงฆ์มาปลุกเสกน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านและทหารส่วน ของเราเนี่ยนะก็ บอกนะครับบอกว่าเนี่ยก็เห็นใจทหารนะที่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยต้องมาตรึงกำลังอยู่แถวนี้เป็นเวลานาน นะฮะ ชาวบ้านที่บ้านหนองจานเองก็บอกว่าเนี่ยอยากจะ ดูแลทหารก็มีการทำอะไรขาหมูทำน้ำพริกมาให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะทำข้าวหมูแดงมาให้ทหารอยากจะเห็นเหมือนกันว่าเนี่ยกัมพูชาเนี่ยจะได้กินดีอยู่ดีแบบของเราหรือเปล่า <laughs> นี่เดี๋ยวลองฟังชาวบ้านที่บ้านหนองจานเนี่ยฮะ
มือแรกบ่ข้าวมันไก่ มือสองผัดเผ็ดมือสามข้าวขาหมู วันนี้นะทำน้ำพริกกะปิชะอมทอดพรุ่งนี้นี่ข้าวหมูแดงแล้วก็ตอนเที่ยงนี้จะเป็นน้ำพริกอ่องแล้วก็น้ำพริกกากหมู
เราเห็นเราตำส้มตำทุกวันเลย
โอ้ยอันบกฮุงนี่คือสิเบิดเป็นสวน ทหารทหารเขมรนะไข่ต้มลูกนึงต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
แล้วของคนไทยล่ะคะ
ของคนไทยไม่รู้ว่าข้าวขาหมูข้าวหมูแดงพรุ่งนี้นักข่าวถ่ายเลยว่าแนวหน้าได้กินแน่ข้าวหมูแดงจาก เอฟ ซี ผลิตสารดีทุกๆคนแนวหนาเนาะค่ะเนาะ เขาอดหลับอดนอนนอน
ชาวบ้านบอกว่ารู้สึกเบื่อหน่ายและเหน็ดเหนื่อยแทนทหารไทยที่นะฮะ
ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่เราไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับรัฐบาลนะคะ
ต้องมาตรึงกำลังแล้วก็ทนต่อการยั่วยุ ต่อคำด่าของพวกชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยนะครับอยากจะให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะฮะ นี่นะฮะ อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนี่ก็มีรถของมูลนิธิกันจอมพลังนี่ก็ ขนเข้าของมาสนับสนุนนะครับ